ถ่ายตอนกลางคืนกันดูนะครับ เป็นโหมดกลางคืน แสงน้อย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มืดซะทีเดียวนะครับ มีขอบฟ้า นิดๆ แต่ว่ามันก็ นางแบบอะคือตอนนี้หน้าคือมืดมากๆ ตรงนี้เป็นโซนที่แบบแสงมันมืด
ทดสอบถ่ายรูปในที่มืดนะครับ จะเป็นโหมดกลางคืนแบบ auto เอาไว้คลิปหน้าจะมาลองถ่ายโหมดกลางคืนจริงๆ
ล็อกหน้าล็อก
แบบละเอียดกันดูนะครับ ระยะ 1x สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือแตกต่างกันเรื่องสีกับความฟุ้งและก็ความ contrast ครับ ลองขยายดูจะเห็นว่าทาง Galaxy S24 Ultra จะมีความฟุ้งน้อยกว่าครับ ต่อไปเป็นระยะ 5x ซึ่งระยะนี้เห็นความต่างชัดเจนแน่นอนครับ อ่ะ ลองขยายให้ดู เห็นความแตกต่างแบบที่ไม่ต้องอธิบายเลยครับ ถ้าไม่แน่ใจลอง 5x อีกรูปหนึ่ง ทั้งสีทั้งความคมกินขาด มาดูโหมดภาพบุคคลกันครับ ระยะ 2x เนี่ยก็มีทั้ง S23 Ultra แล้วก็ S24 Ultra ครับ ระยะนี้ก็ต่างกันในเรื่องของสีแล้วก็ความ contrast มาดู 3x กันครับ โหมดภาพบุคคล ถ้าแสงน้อยเนี่ยเขาก็จะ auto ปรับ speed shutter ให้เราเองรอบนึงครับ แต่แนะนำว่าถ้าใช้ขาตั้งกล้องจะยิ่งดีครับ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของ skin อ่ะเนี่ยลองขยายดู จากเดิมก็ดีอยู่